สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกแล้วครับกับผมอุ่นภาคภูมิครับกับบรรยากาศการจับแจกรางวัลของแคมเปญยิ่งใหญ่แห่งปีครับท้าไม่ทิ้งกับกาแฟเขาช่องนั่นเองครับซึ่งที่อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้ครับบอกเลยว่าคือซองผลิตภัณฑ์กาแฟเขาช่องที่คุณผู้ชมส่งมาโหวตทีมที่คุณรักนั่นเองนะฮะรางวัลของเราเป็นทองคำมูลค่า หกพัน บาท หก รางวัลต่อสัปดาห์รวมทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสอง สัปดาห์ถ้าทีมที่คุณโหวตมาเป็นผู้ชนะคุณมีสิทธิ์ลุ้นรับสร้อยคอทองคำรวมมูลค่า หกแสน บาทเลยครับรวมทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยทั้งแคมเปญเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบสาม รางวัลนะครับรวมทองคำทั้งแคมเปญมูลค่า หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทครับเรียนเชิญครับดรอริยาจิระเลิศพงศ์ครับรองกรรมการผู้จัดการกาแฟเขาช่องครับเชิญเลยครับโก้ยมาครับมาเลยว้าว มาแล้วหนึ่งครับมาแล้วครับมาอีกแล้วครับเออ ฟืบหกรางวัลผู้โชคดีประจำสัปดาห์นี้นะครับแสดงความยินดีด้วยนะฮะ เสร็จ I can see your voice นะครับมาลุ้นกันว่ารางวัลใหญ่จะเป็นคุณหรือเปล่าถ้าไม่ทิ้งกับกาแฟเขาช่อง